ก็เพลงสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครร้องเพลงนี้ได้
ไม่เคยมีใครเลยทำฉันเป็นได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันที
แค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า เธอคือคนนี้ที่ฉัน ทำหัวใจฉันสั่นไหวแค่คำธรรมดาทำฉันเพ้อลอยไป
ทุกครั้งที่ต้องลา ทำใจฉันวุ่นวายให้ถึงพรุ่งนี้เลยได้ไหม
ฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหม
ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ
แค่สารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษ
ฉันเลือกที่จะเก็บให้ เห็นเธอ ฉันเลือกที่จะเก็บดีกว่าเห็นเธอเปลี่ยนไปความจริงที่ซ่อนอยู่ รู้ไม่ยากเท่าไหร่ นึกถึงพรุ่งนี้เลยได้ไหม
ฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหม ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้ว ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ
พร้อมกัน สารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้ มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโค พร้อมกันครับทุกคน ช่วยกันนะครับ
สารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า มันใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
เอาทุกคนส่งเสียงดังๆมา
สุดท้ายแล้วเพลงสุดท้ายของสุดท้าย
ก็เพลงสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครร้องเพลงนี้ได้ก็ ช่วยๆกันด้วยนะครับผม
โตมากับเพลงนี้ครับช่วยกันร้องหน่อย
ไม่เคยมีใครเลยเท่าฉันเป็นได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันที
แค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า
เธอคือคนนี้ที่ฉัน หัวใจฉันสั่นไหวแค่คำธรรมดาทำฉันเพ้อลอยไป
ทุกครั้งที่ต้องลา ทำใจฉันวุ่นวายให้ถึงพรุ่งนี้เลยไหม ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าเธอฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหม
ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ
อยากสารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้ แปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษ
ถ่ายฟุตถ่ายฟุต
ฉันเลือกที่จะเห็น ฉันเลือกที่จะเห็นดีกว่าเห็นเธอเปลี่ยนไปความจริงที่ซ่อนอยู่ รู้ไม่ยากเท่าไหร่ เป็นถึงตรงนี้เลยได้ไหม ฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไม่เกินกว่านี้จะเปลี่ยนไหม ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้ว
รอหันมา
ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ
ชูงี้เลยพีค
สารภาพอยู่แล้ว ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เห็นเราบ้างไหม เห็นฉันบ้างไหมทำต่อไปจนกว่าเขาจะเห็น
อาการแบบนี้ แปลว่าอะไร
เขามองมันแล้วเมื่อกี้
ที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียง
เราหรือ เราหรือจัด เล่นกันอยู่สองคน
พร้อมกันครับทุกคน ช่วยกันนะครับ
อย่า
สารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้ มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ
แบตเหลือ6%จ้ะ
รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
ทุกคนส่งเสียงดังๆมา789 DEBUT Group ครับ Phutatchai ขุนพล อลัน ฮาร์ทและมาร์คสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆโอ้ดีใจมากที่ได้เจอ ก่อนอื่นเลย จะได้แบบถ่ายภาพกันได้แบบว่าหล่อๆกันเลยนะฮะทับหน้ากันเล็กน้อยเชิญเลย เชิญเลย เชิญเลยครับนี่สักหน่อยสักหน่อยก่อนที่เราจะมาพูดคุยกัน นี่ หล่อไหมหล่อไหม คือเหงื่อไหลเพราะหน้าร้อนนะ แต่ที่ทุกคนใจอ่อนเนี่ยเพราะว่าเขาน่ารักซะเหลือเกินไงฮะ ดูซิเต็มลาน Parc Paragon เลยนะครับ ต้องขอบคุณ SC Asset มากๆนะครับ ที่ทำให้เราได้มาเจอกันวันนี้ เชิญเลยนะ ใช้เวลาตรงนี้ได้เลยนะครับซับหน้ากันได้เต็มที่ก่อนที่เรามาคุยกันนะ จะได้ถ่ายภาพกันได้สวยๆเมมเต็มยังเมมเต็มยัง เตรียมตัวกันเอาเหรอยังใช่ไหม งั้นเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันนานๆเลย อย่าลืมนะครับแฮชแท็กของเรา #CokeX ดังกว่า
ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้ มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย พูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า มันใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย นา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  นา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 